การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม 2564 นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีเถาะครับว่าคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม 2564 ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีเถาะนั้นจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งหรือว่ารู้สึกสังกตายกับการงานหรือว่าสถานการณ์ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆที่คุณนั้นเผชิญอยู่จะมีช่วงเวลาที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นใจสถานการณ์ต่างๆดูจะไม่อยู่ในที่ในทางที่ควรจะเป็นนักไพ่สี่ถ้วยเนี่ยจะพูดถึงการที่คนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนั้นรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกกังวลใจหรือว่ามีเรื่องให้กลุ้มใจในเรื่องงานนะครับการทำงานทำสิ่งต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาจะติดขัดไปหมดทำอะไรก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นัก ในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีเถาะนั้นจะมีเรื่องให้ผิดหวังมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแล้วจะนำพาคนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายไปสู่ความผิดหวังในเรื่องงานเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีเถาะนั้นจะต้องมีสติให้มาก เจอปัญหาใดๆก็ตาม อย่าเพิ่งวู่วาม อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับตั้งสติให้ดี ใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการแก้ไข แล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะครับ อย่างน้อยๆก็สามารถที่จะมองเห็นทางออกมองเห็นทางแก้ได้ ขอเพียงแต่มีสติอย่าวู่วามเป็นอันขาดนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีเถาะหรือว่านักษัตรปีกระต่ายในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม 2564 นี้ไม่ค่อยดีนัก เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราคงจะต้องเอาใจช่วยคนเกิดปีเถาะในเรื่องงานให้มาก ทีนี้ในเรื่องเงินล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีเถาะหรือว่าคนเกิดปีกระต่ายนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีเถาะนะครับต้องบอกว่าในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคมนี้การเงินของคนเกิดปีเถาะนั้นมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าการเงินคล่องตัวมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือไพ่3ถ้วยจะพูดถึงการเงินที่คล่องตัวดีของคนเกิดปีเถาะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทำธุรกิจส่วนตัวคนค้าขายคนทั่วไปการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนได้ไม่ขาดมือแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเงินเมื่อมีเข้ามาแล้วมักจะเก็บเงินไม่อยู่และมักจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองเพราะผู้อื่นหรือว่าเพราะบุคคลรอบข้างนะครับในเรื่องของตัวเองน่ะไม่เท่าไหร่มักจะไปเสียเงินเสียทองให้คนรอบข้างซ้ำมากกว่าในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีเถาะต้องบอกว่าในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคมนี้การเงินรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่หามาได้เท่าไหร่มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายจนหมดไม่มีเหลือเก็บต้องระวังให้ดีนะครับไพ่10ดาบจะเตือนให้ระวังเคราะห์ในเรื่องเงินระวังมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองก้อนโตหรือว่ามีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองไปกับของใช้ในบ้านของใช้ส่วนตัวที่แตกหักเสียหายหรือสูญหายให้ระวังของมีค่าจะสูญหายได้นะครับรวมถึง บางท่านที่ลงทุนหรือว่าทำสิ่งใดเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นแล้วแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอกการโดนโกงการโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินด้วยนะครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้นะครับ ไม่ติดขัดอะไรเพียงแต่ว่าโชคลาภที่ได้มาแล้วระวังจะหมดไปอย่างรวดเร็วรักษาเงินนั้นไว้ไม่อยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้ดูให้ดีดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันได้เงินมาแล้วมีเงินเข้ามาแล้วหาวิธีที่จะเก็บเงินให้อยู่หรือว่ารักษาเงินไว้ให้ดีให้ได้นะครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่า 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีเถาะนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีเถาะครับถ้าเป็นคนโสดไพ่ The Wheel หรือว่า Wheel of Fortune จะพูดถึงการที่โชคชะตาจะชักพาคุณไปพบเจอกับคู่แท้คนที่ชอบเจอคนที่ใช่เรียกได้ว่าเขาจะมาในเวลาที่เหมาะสมไพ่ The Lover จะพูดถึงดวงความรักที่กำลังโดดเด่นของนักษัตรปีเถาะนะครับมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนที่ถูกใจคนที่ชอบคนที่ใช่ในช่วง 16 มิถุนายนจนถึง 15 กรกฎาคม 2564 นี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คนโสดปีเถาะทั้งหลายจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักความสัมพันธ์จะวนเวียนเป็นวัฏจักรเคยมีปัญหาใดนะครับปัญหาที่ผ่านพ้นไปแล้วก็อาจจะกลับมามีปัญหาเดิมกับคนรักความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาใดนะครับก็ระวังปัญหานั้นจะกลับมารวมถึงให้ระวังในเรื่องของรักสามเศร้าปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีเถาะหรือว่าคนเกิดปีกระต่ายก็เรียกได้ว่ามีทั้งดีและก็มีทั้งสิ่งที่ต้องระวังนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้ดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีเถาะหรือว่าคนเกิดปีกระต่ายผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดปีเถาะท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรปีเถาะทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ